น้องนุกสาวเชียงดาวนะครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะห้องนอนอยู่ตรงนี้นะครับชนเผ่าลีซอข้าวหลาม import มาจากโขงกลุ่มเลยครับ
เจ้า
ก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้มากินหมูกระทะด้วยกันนะครับเนาะ
ค่ะ เดือนเนาะกินกาแฟกับวิวสวยๆนะคะ
ฟ้าใจ แผลหายจะกลับมาหา
สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับมาทักทายครัวคุณลูกเอียง
สวัสดีเจ้าสวัสดียามแลง
ตอนนี้ เราอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่ที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลด
ชมบรรยากาศก่อนด้วยจะชมสาวก่อน
ชมสาวก่อน
<laughs> โอเค
คือสาวปาไปดูห้องพักเจ้า
อ๋อได้เลยครับอ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศในยามเย็นในวันนี้นะครับโอ้โหป่ะมาติดตามรับชมกันนะครับ อ่ะเมื่อกี้เห็นหลังไวๆมาทักทายสาวงามประจำท้องถิ่นหน่อยครับคุ้นๆครับโอ้สวัสดีเจ้าใครเนี่ยครับ
จ้าจำได้กอ
น้องอะไรนะลืมชื่อไปละอ๋อไม่ใช่ <laughs> สะดุดสะดุดความสวย
โอ้ยไอเบียร์สะดุดยัง อุ้ย
น้องนุกเจ้า
น้องนุกสาวเชียงดาวนะครับเนาะโอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนานยังสวยเหมือนเดิมเนาะ
สวยกว่าเดิมนะ
เมื่อก่อนที่เรามานี่กี่ปีที่แล้วนะ
โหสี่ปีแล้วช่วงสองปีเขามาแวะกินกาแฟหน้าทำ
ชรบ
ชรบ
เจ้า
ตอนนี้ยังเปิดอยู่
ขายอยู่นะ
เจ้า
โอ้โห อร่อยมาก
อ๋อครับเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ถูกด้วย
เก้าโมงถึงห้าโมงแมลงเจ้า
เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นครับอ๋อ
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวผ่านบ่อยนะคะ
ครับ
แวะกินกาแฟนุกรรับประกันความอร่อยแต่โดยเฉพาะชาเย็นชาเขียวนะเจ้า
ได้เลย ครับ
เจ้า
ล้ำล้ำคนก็งามเนอะ
เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศที่พระจันทร์ทรงกลดเลยเนาะเพราะว่าแสงใกล้จะหมดละ
ใช่ จุดนี้เป็นจุดเต็นท์ค่ะเต็นท์ใหญ่นอนได้สองคนเนาะนุ๊กเนาะ
ครับอ่าดูหน่อย อ๋อนี่ไงครับ
เจ้า
มาดูหน่อย
ไม่ได้มาตั้งนานสี่ปีรู้สึกว่าจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับ
ไม่เหมือนเดิม
สวยขึ้นครับอ่าขอดู
ข้างนอกเป็นที่นั่งแคมป์นั่งปิกนิก
เต็นท์นี้ประมาณกี่บาทครับรวมนี่ครับ
พันห้าค่ะ
พันห้านะ
เจ้า
มานอนสองคนแล้วก็นั่งกินข้างใน ไม่ต้องโดนหมอกโดนเหมย
อ๋อ ครับพาเราไปดูหน่อยครับสาวท้องถิ่นนะครับนะไม่ได้เจอกันตั้งนานก็ยังสวยเหมือนเดิมครับ
สา ว เชียงดาว
ครับสาวเชียงดาวเจ้าของร้านกาแฟชรบนะ โอ้โห
อ๋อ
น่าพักมากเลยนะ
ใช่
ตอนแรกเบียร์ทริปนึกว่าตรงนี้คือที่นอนไม่ใช่นะครับนะตรงนี้คือที่นั่งเล่น เป็นห้องคล้ายๆเป็นห้องโถงเนาะแล้วถ้าเดินเข้าไปอีกก็จะมีห้องนอนอยู่ตรงนี้นะครับ
เจ้า
อืม โอ้โห น่าพักมากเลยนะครับ สวยๆเลย น้องนุกปกติมาพักบ่อยไหมครับเนี่ย
มาบ่อยค่ะ
มาบ่อย
เจ้า
มา มาเที่ยวหรือว่ามาพักครับ
มาเที่ยว
<laughs> มาเที่ยวใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ มาเที่ยวนะ
สวัสดีเจ้าของหน่อยสวัสดี
อ๋อสวัสดีครับนี่โอ
สวัสดีครับสวัสดี้ครับ
พี่ทรงกฎ
ครับผม
ค
พี่ทรงกฎ
สวัสดีค่รับ
ะ
โอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะ
สวัสดีน้องเบียร์ ไม่ได้เจอกันโอ้โห
โห นานมาก สมัยดีดกีตาร์ให้ฟังอะค่ะ
ไม่ใช่พี่เขาร้องเพลงให้ฟัง
ร้องเพลง
เอาเหรอ
ร้องเพลงนะ
ครับนานมาก
ร้องเพลงร้องเพลงเสียงเพราะ
นี่นะฮะ
ใช่
เสียงเพราะ
ครับ
นี่วันนี้ต้องขอบคุณโอ้โหดีใจที่ไม่ได้ไม่ได้เจอกันสี่ปีละ
เจ้า
พอดีว่าผมผ่านไปก็ผ่านมาไม่ได้แวะมาเลยครับนะ
ก็ถึงว่าวันนั้นเห็นเห็น
<laughs>
เห็นพี่ยันเขาบอกว่าโอ้โหไปเมืองคองอ้าวแล้วทำไมไม่แวะหากันวันนี้นะ
อ๋อ
อ๋อ
นะฮะ
นั่นแหละ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาแวะหาพี่ทรงกฎนิดนึงนะครับนะ
ค่ะ เจ้า
นี่เดี๋ยว
แล้วก็
ทักทายอันนี้แฟน
สถานที่สวยงามมาก
ค่ะเป็นรายการ
แฟนรายการของทรงกฎ
อ๋อสวัสดีครับ
รายการทรงกฎวาไรตี้ความสุข
โอ้โ
อ๋อ
ที่ใจ
ห
นี่นะฮะ
อ๋อมีช่อง YouTube ด้วยเหรอครับเนี่ย
มีช่อง YouTube ด้วย
ฮะ
อ๋อ
ทรงกฎวาไรตี้ฮะ
ความสุขอยู่ที่ใจ
เพิ่งเริ่มทำนะ
เดี๋ยวเด้งเด้งเด้ง
อ๋อ
อย่าไปพูดดังอายเขา
ให้นะคะ ซับให้ด้วย
อ๋อ ได้ได้ได้
พันพัน sub หรือยังคะ
ครับผม
พันแล้วเนาะ
ยังเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มทำได้ไม่กี่เดือนเนี่ยฮะ
อ๋อ
ฮะ
ให้ถึงพัน sub เร็วๆนะ
ได้
โอ
คะส่วน้
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ส่วนชั่วโมงก็ต้องขยันลงคลิปนะคะ แล้วก็ชั่วโมงจะถึงอีกที
โอ้ขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณครับ
ครับอืมนะดูช่อง
ค่ะ
YouTube พี่เขาได้นะครับนะ เพิ่งเริ่มทำเนาะ
ครับผม
เข้ามาให้กำลังใจกันได้นะ
อ่
ค
ครับโอ้โ
า
่ะ
ห
นี่ตอนนี่ตอนเช้าเป็นทะเลหมอกนะน้องเบียร์เนี่ย
โอ้โห
อืมตรงนี้นะครับนะ
ข้างบน
นี่นี่เป็นทะเลหมอกหมด
ครับ
งาม
เลยฮะ
โอ้โห
เออเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตอนเช้านี่ตื่นเช้ามานี่มองทะเลหมอกที่พระอาทิตย์จะขึ้นทางนี้
โอ
ครับ
นะเดี๋ยวจริงๆถ้ามาเมื่อสองวันสามอาทิตย์แล้วโอ้โหพระจันทร์สวยมาก
้ ค่ะ
พระจันทร์ลูกใหญ่มากนะฮะเนี่ยนะฮะพระจันทร์จะขึ้นมาตรงกลางนี้เลยนะฮะโอ้นี่นะฮะ
อืม ครับครับ โอ้โห
สวยค่ะ
เหมือนกับชื่อที่พักเลยนะ พระจันทร์ทรงกลดเลย
ครับผม
<laughs> ครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ มาดูห้องพัก
เดี๋ยวไปดูห้อง
ครับ มีหลายราคา
ห้องอีกระดับหนึ่ง
ครับหลังจากที่เราดูโซนของเต็นท์แล้วต่อไปก็จะมาดู
บ้าน จุดกางเต็นท์ด้วย
อ๋อ ตรงนี้เป็นจุดกางเต็นท์ใช่ไหม
สวยแม่นเจ้า
อ๋อครับ นี่ครับโอ้โห
หญ้านุ่มๆเลยนะ หลายชั้นเลยนะ
ครับ โอ
เราแพงนะคะจุดจุดกางเต็นท์เนี่ยถามราคาได้เนาะตามในเพจนะคะ
้ เดี๋ยวเราจะเด้งเพจเด้ง YouTube ให้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าพี่ทรงกฎเขามี YouTube ด้วย แล้วก็มีเพจด้วยนะครับ
ใช่แล้ว นั่นแหละ
อืม ครับ
หลังนี้ดีกว่า
อ่ะไปดูหลังนี้หน่อยไหม
ค่ะ
แล้วก็เข้าใครเข้าคาใครเอ่ย
ใครเนาะ
ไปทักทายหน่อยป่ะ
ค่ะผู้ใหญ่ใจดี
ครับ อ่าน้องนุ๊กพาไปหน่อยครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวทักทายครับใครครับคาใครเอ่ย
ผู้ใหญ่ใจดีของเรา
<laughs> ครับ ช่วงนี้กิจการที่ร้านเป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็โอเคอยู่เจ้าเริ่มเจ้า
พอได้อยู่เนาะ อ๋อ อ่ะน้องนุ๊กก็
สวัสดีค่
เริ่มเปิดไท
ฝีมือดี
ะ
ม์ละ
มาทักทายพระเอกเลย โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สุริยัน
อันนี้โชเฟอร์
อ๋อไม่ใช่เปอร์ไม่ใช่
อันนี้โชเฟอร์
ครับ ไม่ได้เจอกันนานมากพอดี
เดี๋ยว
พี่สุริยันแนะนำเรามาที่นี่นะครับนะ เพราะว่าไม่ได้มานานเกิน
ครับผมเขาปรับปรุง
ผ่านไปก็ผ่านมา
เขาปรับปรุงใหม่หมดแล้วครับสวย
ปรับปรุงใหม่นะพี่เนาะ
น่าพัก
ใครจำไม่ได้ก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะโหสี่
ได้ได้
ไม่เหมือนเดิม
ปีเลยมาเปลี่ยนไป
เหมือน
เลย
เยอะเลย
เดิมเหมือนเดิมเชิญนะครับ
เข้าไปดู
โอ
อ๋อขออนุญาตดูหน่อยครับ
ได้เจ้า
้
เชิญ
แป๊บหนึ่งว้าว
อันนี้นี่นี่อันนี้เป็นห้องน้องของสองคน
โอ
อันนี้ห้อง
้
สองพัน บาทนะครับนะโอ้อยู่กันแบบเป็นครอบครัวเลยนะขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะ
ไม่แพงเลยนะคะ
โอ้โห
โอ้
มีทีวีตู้เย็นแอร์ครบนะครับนะ
ครบเลยอะ
เครื่องทำ น้ำอุ่นหรือเปล่า อ่ะไปดูห้องน้ำหน่อยครับ นี่ ว้าว โอ้โหครบนะครับ
จุดจุด
ครับ
สุดสุด
โอ้โห ฮารุฮารามากครูเอี้ยง
เช้าเช้ามาดูหมอกนะคะ
ใช่ใช่ อืม
ต้องต้องสนับสนุนเขา
นี่เรา
ค่ะ
ผ่านไปก็ผ่านมาไม่ได้แวะเลยเนี่ย ครับ
ครบนะวันนี้เราได้นอนห้องนี้นะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ครับ ใช่ก็สนใจมาตามรอยกันได้นะครับนะ
ค่ะ
ครับโอ้โหสุดๆสุดๆอ่ะ
มีห้องครอบ
เรายังไม่ไปไหน
ห้องครอบครัวฝั่งนู้นมีคนอยู่
อ๋อมีห้องครอบครัวด้วยอ่ะไปดูหน่อยไหม
ห้องเขา จะเป็นห้องใหญ่กว่านี้หน่อย
มีแขกค่ะ มีแขก
อ๋อครับ โอ้โหโซนนี้เป็นโซน ลานกลางเต็นท์นะครับ ใครใส่ camping กลางเต็นท์ก็มากันได้นะครับนะนี่
คน
ครับ หนาวนี้ที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับนะโอ้โห
กางเต็นท์ดีไหม
น่าสนเนาะ <laughs> แต่ว่า
คนละร้อยห้าสิบเอง
เต็นท์ละร้อยห้าสิบ
คนละค่ะ
อ๋อคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
นุ่มมาก
ครับ
สวย
แต่แอบแซวน้องนุกเนาะ
เนี่ย
มาบ่อย
น้องอุ่มน้องอายว่ะ ไม่อายไป
<laughs> น้องนุกบอกว่ามาบ่อยนะไม่ได้มาพักนะมาเที่ยวเฉย
มาเที่ยว
อ๋อครับโอ้โหบรรยากาศดีสุดๆนะ
สวยสวยสวยเดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้
โอ้เมื่อกี้เห็นมีสาวไตสาวมงเลยเหรอครับ
นี่หลายปี
เห็นแวบๆสาวลีซอเหรอครับ
ครับ ครับมีเสารีซอร์กับ
ไปทักทายสาวๆหน่อยไป
อ๋อทักทายหน่อยสวัสดีครับนี่
ครับ
โอ้โหสวัสดีครับนี่ แป๊บ
ไม่สูงค่ะ
น้องเป็นสาวไตหรือเปล่าครับ
สาวไทยใหญ่
อ๋อสาวไทยชื่ออะไรครับเนี่ย
หลู่ค่ะ
ลูน้องลูนะครับเนาะอ๋อแล้วน้องอีกคนหนึ่งเป็นสาวไทยใหญ่เหมือนกันชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
ป้างค่ะ
ฮะ
ป้าง
น้องฟาง
ป้าง
อ๋อป้างอ๋อ <laughs> น้องป้างนะครับนะและมาถึงสาวชนเผ่าลีซอ
ลิค่ะ
ใช่ไหมครับชื่อน้องอะไรกันบ้างครับนะครับ
น้องมิ้งค่ะ
น้องมิ้ง
ค่ะ
น้องมิ้งแล้วก็น้อง
ฟีฟ่าค่ะ
น้องฟีฟ่า
ไอซ์ค่ะ
น้องไอซ์นะครับเนาะวันนี้ไม่เหงาแล้วครับนะครับขอบคุณมากครับเนี่ยโอ้โห สองชาติพันธุ์นะเป็นสาวไตแล้วก็สาวลีซอนะครับ
ค่ะ
เก็บบรรยากาศไปเรื่อยนะทั้งยามเย็นแล้วก็ตอนเช้านะช่วงเช้าครับ กองทัพต้องเดินในท้องนะครับเนี่ย พี่สุริยันหิวยังครับเนี่ย
ครับผมยังครับผม
ยานไป
อ๋อยังนะครับนะ
รอรอพักพวกอยู่ครับ
อ๋อได้ครับได้ครับเนี่ย
ครับผม
ด้วยกันเจ้าซื้อปลาเผากับ
ครับ
เค เอฟ ซี มาฝาก
อ๋อคุณเองซื้อ
ข้าวหลามตัว
อ๋อดีครับดีครับข้าวหลาม
ข้าวหลามปลาเผาเคเอฟซีมาฝาก
ไอ้สุริยันชิมข้าวหลาม
ผมผมชอบข้าวหลามอยู่
อ๋อ
อยู่
ข้าวหลาม
ไอ้
บ้านเนี่ยไม่ได้
บ้าน
บัวคำ
กินข้าวหลาม
เขาข้าวหลามบ้านโป่งกลุ่มครับอร่อยชื่อเสียงเขาดัง
<laughs> ครับ
อ่า
ครับจัดไปครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้มาเติมพลังก่อนนะครับนะ
สุดยอดเห็นคลิปเขาออกร้าน
ครับ
ค่ะ
บ้านโป่งกลุ่ม
ครับ อ่ามาฝั่งห้องเล็กบ้างนะครับนะ ก็มาแอบส่องนิดนึงอันนี้ห้องละพันใช่ไหม
พันนะจ๊ะ ค่ะ
ครับ
กดดูได้หรือเปล่า
อ่ะให้สาวท้องถิ่นสาวงามมาเปิดให้เราหน่อยอ๋อล็อกนะไม่เป็นไรครับ
โอ้เราเป็นยังดูข้างนอก
ชอบโซนที่ลานกลางเต็นท์มากเลยอะมันเป็นวิวมุมกว้างนะสวยจริงๆ
ใช่ ลานกางเต็นท์งาม
ครับ
เจ้า
หญ้านุ่มตัวค่ะตามรอยได้มาพักกางเต็นท์ได้นะคะช่วงนี้กำลัง camping เนาะพี่เบียร์เนาะ
ไม่แน่ใจว่าช่วงเช้าจะมีทะเลหมอกหรือเปล่านะมาลุ้นอีกทีเนาะ
ลุ้นลุ้น
เจ้า
ครับ
ฝนอย่าตกค่ะคืนนี้
ถ้าคืนนี้ฝนมาตกอะ
อืม
เห็นแน่นอน
ได้เห็นทะเลหมอกอยู่ค่ะ
โอ
เจ้า
จัด้ไปนะคะ
ครับตอนนี้เรามีอะไรบ้างครับมีข้าวหลามแล้วก็มีอะไรครับ
นี่ไง
เค เอฟ ซ
โอ้โห เค เอฟ
โอ้
ี
ซี นะ
โหเคซีขึ้นมาบนดอยเลยเหรอ
โอ้โห
เค เอฟ ซี เป็นน้อย
นี่
เค เอฟ ซี บนดอย
แล้วก็ปลาเผ
ปลาเผ
โอ้
า
า
โห
ทีหลังต้องแวะบ่อยๆ
อืม
มากางเต็นท์ที่นี่
ยินดีต้อนรับยี่สิบสี่ชั่วโมง
เจ้า
โอ้
ขอบคุณค่ะ
เออ
โหนี่อะไรครับเนี่ย เค เอฟ ซี นะ <laughs> import จากในเมืองเลย
ผมไปได้กินเมินเหมือนกันเนอะ เค เอฟซีนะ
เค เอฟ ซี บนดอย
ครับ
อืม
เดี๋ยวจะให้เราน้องๆมากินด้วยกันเนาะ
ได้ได้
ลำลอง
น้องๆสาวไตแล้วก็น้องอ่าลี
ปลาเผา
น้องสาวรีสอร์ท
ซอเนาะ ครับ
ว้าว
อื ม มีปลาเผาด้วยแก้ม
กำลังกำลังแกะข้าวหลามไม่ใช่
แกะข้าวหลาม
ๆอ๋อพอดีเอามาฝากนะครับนะอ่ะ กินโชว์เพื่อนๆหน่อยข้าวหลาม
แกะทีละน้อยนะคะ
ข้าวหลาม import มาจากโป่งกลุ่มเลยครับ
จ้า
นางเอกนางเอกพันปีนะ
อ๋อ
สวยสวยไม่สาง
สวยไม่
สี่ปี
แล้วแล้วแล้ว
สาง
ผ่านมาพี่ยังสวยเหมือนเดิมครับพี่สุริยัน
ดีอะนะ
ครับกาแฟร้านกาแฟชลบ
ชรบ
พอดีพี่ลืมไปแล้ว ภาษาลีซอนี่ขอทบทวนหน่อยนะครับถ้าสวัสดีนี่พูดว่าไงนะครับ
เออสาลีสอน สวัสดีพูดว่าไงครับ
สวัสดี
ข้อความ
ข้อข้าอย่างนี้เหรอข้อข้าแปลว่าสวัสดีใช่ไหมแล้วถ้าขอบคุณล่ะครับ
อ่ะคือโมโม
อาคือโบโมอ๋ออาคือโบโมคล้ายๆกันเหมือนกันอาคือโบโมขอบคุณเนาะ
เหมือนกัน ค่ะ
ครับอืมต้องขอให้น้องๆสอนภาษาเรานะ
ภาษาไทยง่ายมาก
แล้วก็ภาษาไทยน้องนี่ใหม่ซุ้มค่าหรือเปล่าครับ
ใช่
อ่าใหม่ซุ้มค่าเหมือนกันขอบคุณก็
ไม่ซุงค่ะ จมนำนำจมนำนำค่ะ
อืม อ่า ครับครับต้องถามน้องนุ๊กน้องนุ๊กพูดเป็นไหมครับเนี่ย ฮะ เอาคนในท้องถิ่นทำไมพูดมาจ้างอ่ะ
อุ่มจัง สวัสดีเจ้าเนาะ
อ๋ออู้ได้กับภาษาเหนืออ๋อ
ได้การสวัสดี ได้การสวัสดีเจ้า
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมฮื้อเบอร์โทรเปิ้นไปแล้วก็เดี๋ยวเปิ้น
ทรงกลดก็จัดหมูกระทะให้เรานะครับโอ้โหอลังการงานสร้างมาก
อ่าฮื้อเบอร์โทรพี่น้องไปแล้วพี่ น้องนุกชุดใหญ่น้องนุก
ครับ
โอ้
น้องไปกับพี่เฉย
อ๋อน้องนุ๊กไปกับพี่ใช่ไหมอ๋อได้ฉายาใหม่ละครับ
ไปกับพี่เลย อ๋ออะไรที่ยาวไป
ครับ ก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้มากินหมูกระทะด้วยกันนะครับเนาะครับ
ค่ะ
ผมยังไม่ได้โชว์ฝีมือการทำอาหารเลยนะ
เออคนนี้
เสียใจจังเลยวันนี้
ข้างหน้าข้างหน้า
ครั้งหน้ามาแก้ตัวนะครับ
อ่าครับวันนี้มากินหมูกระทะก่อนนะครับ
พานางเอกมาด้วย
ครับโอ้นี่ผักอะไรครับเนี่ย
ครั้งหน้าพานางเอกมาด้วย
อันนี้ผักกาดของผมครับ
ที่
ผักกาดของพี่สุริยันใช่ไหมโอ้โ
ครับ
เตรียมมาทำอาหารไง
หเตรียมมาทำอาหาร
เตรียมมาอาหารเนี่ย
แต่ว่าเอามากินกับหมูกระทะแล้วกันนะครับคืนนี้
เออ
ค่
นะ
ได้
อ่
ะ
ผักกาดปลอดสารพิษ
า อ๋อครับ
อ๋อ
โอเค
ไม่ได้เจอกันหลายปีก็จัดเต็มเลยนะครับ
หลายปีแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาหาเรื่อยๆ
พี่ยังเหมือนเดิม
ค่ะขอบคุณเจ้านักเจ้า
แต่หัวก็เริ่มขาวนิดหน่อยแล้ว
อ้า
ครับ
ห้าสิบกว่าแล้ว
ไปกินกับ
ค่ะ
วันเวลาผ่านไปเร็ว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ไปกินกับพี่สุริยันกับน้องนุกคนงามเนาะสาวเชียงดาวนะครับ
น้องนก ที่ทรงกฎ
ครับคืนนี้ยาวไป แล้วก็พี่สุกดจัดให้เราสุดยอดมากครับคืนนี้ครับ
ยาวไป
ครับสวัสดีอากาศยามเช้านะครับก็ มีเมฆหมอกปกคลุม บนภูเขาข้างหน้าที่เห็นนี้นะครับโอ้ บรรยากาศยามเช้ากับครัวเที่ยงตรงนี้ครับ โอ้โห
สวัสดีเจ้าสวัสดีเมื่อเจ้า
สวัสดีเจ้าพอดีว่าชอบโดมกลางเต็นท์ตรงนี้มากเนาะใครสนใจก็สามารถมาตามรอยกันได้นะ
ชอบมาก
เช้านี้หิวข้าวยังครับเนี่ย
หิวแล้วเจ้า พอดีว่าอ้ายเพิ่นเตรียมข้าวต้มไว้ให้เราแต่เราจะทำการชงกาแฟเนาะ
ครับ
กินมื้อเช้ากันก่อนนะเจ้าข้างล่างนี้เนาะ
ครับได้เลย
กางโต๊ะกินข้างล่างสนามหญ้าเลย
นี่ครับบรรยากาศดีสุดๆนะเห็นไหม
ไม่อยากตื่นเลยเนาะ อากาศดีมาก
ครับ อ่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ
ไปค่ะกินข้าว
ครับว้าว มาแล้วครับข้าวต้มยามเช้าของเรานะ
เจ้า ขนมตุย
อืม ยามเช้ามีขนมด้วยนะครับโอ้
ค่ะ น่ากินมากเนาะ
ครับ
นี่มีอาหารเจ้าตุย
ครับ
รอน้ำเดือดเนาะ กินกาแฟกับวิวสวยๆนะคะ
ข้างหลังนี่ก็เป็นวิวมุมกว้างของ พระจันทร์ทรงกลดนะครับม่อนพระจันทร์ทรงกลด
ปกติจะมีหมอกทุกเช้านะ
ครับ
ช่วงนี้ฝนตกเยอะก็เลยไม่ค่อยมีหมอกเนาะ
ครับ
อร่อย
กินครับ อืม ข้าวต้ม ทางพระจันทร์ทรงกลดทำอร่อยมากครับ อืม
ล้ำเนาะ ข้าวข้นนัว
ครับ อืม อืม เช้าอย่างนี้ต้องกินข้าวต้มแล้วก็กาแฟนะครับ ครับหลังจากที่เรารับประทานอาหารเช้าข้าวต้มกาแฟขนมนะครับ ก็มาทักทายพี่ทรงกฎยามเช้าหน่อย สวัสดีครับ โอ้โหพี่ทรงกฎค้รับ <laughs> ครับ
โอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องเบียร์ครับ สวัสดีครับผมโอ้ดีใจครับ
บรรยากาศ ยามเช้าดีมากๆครับพี่
ครับ
นอนหลับสบายสุดๆครับ
ก็ เป็นบรรยากาศวิวทิวทัศน์ของรอบดอยเขาเรียกว่าตัวอำเภอเชียงดาวแล้วก็ดอยหลวงเชียงดาวครับที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลด
อ๋อข้างหลัง ข้างหลังพี่ทรงกฎนี่คือดอยหลวงเชียงดาวนะครับ
นะฮะดอยหลวงเชียงดาวแต่ว่าหมอกบังวันนี้นะฮะหมอกบังไปหน่อยก็เลยไม่เห็นยอดดอยหลวง
โอ้ ครับ ครับ สวยครับพี่สวยชอบมากเลยครับ
<laughs> ฮะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศวิวมุมกว้างของอำเภอเชียงดาวนะครับนะครับ ว้าว ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ทรงกฎมากครับที่ดูแลเป็นอย่างดีมากๆครับ
โอ้เช่นเดียวกันฮะขอบคุณน้องเบียร์เหมือนกันนะฮะที่มาเยี่ยมเยือนพี่เนาะโอ้หลายปีแล้วสี่ปีแล้วไม่ได้มาเยี่ยมเยือนกันวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนม่อนพระจันทร์ทรงกลดยินดียินดีครับผม
ครับ ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปคงได้มาเยี่ยมเยียนพี่ทรงกฎบ่อยๆครับ
ใช่กับพี่น้องกันเนาะมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมเยือนกัน
ครับ ครับ แล้วพี่ทรงกฎมีเพจมีอะไรฝากเพื่อนๆไหมครับ
ครับก็ตอนนี้เพจก็อย่างทั้งม่อนม่อนเนี่ยก็มีเพจม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะฮะก็เข้า
ม่อนพระจันทร์ทรงกลดอ่ะ
ม่อนพระจันทร์ทรงกลดก็ไปติดไปไปดูไปชมกันได้นะเพราะว่าจะถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายวิวทะเลหมอกของแต่ละวันเนี่ยให้กับแฟนเพจของม่อนพระจันทร์ทรงกลดได้ได้รับชมกัน
ครับ
แล้วก็ยังมีเดี๋ยวฝากอีกอีกอันหนึ่ง
อ่ะอะไรครับเอ่ย
ตตอนนี้ <laughs> ตอนนี้กำลังถ่ายเขาเรียกว่าทำช่อง
<laughs>
YouTube
อ๋อ มีช่อง YouTube ด้วย
อ่า ช่อง YouTube นะฮะแล้วก็
ชื่อช่องอะไรครับผม
ทรงกลดวาไรตี้ความ
ทรงกลดวาไรตี้
ความสุขอยู่ที่ใจโอ้ฝาก
อ๋อเบียร์ที่เป็นความสุขอยู่รอบตัวเรา พี่ทรงกฎเป็น
โอ้ ความสุขอยู่ที่ใจ
โอ้โห
นี่ยังไงก็ฝากแฟนๆของน้องเบียร์ช่วยไปอ่าเขาเรียกว่าอ่าติดตามเหรอ
อ่า Subscribe กดติดตามกดไลค์
Subscribe อ่าให้
กดแชร์เนาะ
ให้ เพจให้ช่อง YouTube ของทรงกลดวาไรตี้เนี่ยความสุขอยู่ที่ใจกันด้วยเพราะว่าตอนนี้คนติดตามตั้งเยอะนะ
ครับ เท่าไหร่ครับ
ร้อยกว่าคน
โอ้โหแหม ไม่เป็นไรครับ
ครับ
พี่ทรงกฎคุยเก่ง อารมณ์ดี มีมุกเยอะ ผมว่าไปเร็วแน่นอน
ครับก็จะได้ถ่ายไม่ใช่เลยครับจะได้ถ่ายคือถ่ายวิวทะเลหมอกของม่อนพระจันทร์ทรงกลดเนี่ยให้กับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้เนี่ยทางช่อง
ครับ
YouTube เนี่ยได้ชมกันทุกวันว่าเอ๊ะวันนี้หมอกสวยไหมวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงนะฮะก็เข้าฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ
ครับ โอ้โห ฝากไปให้กำลังใจพี่ทรงกฎกันเยอะๆนะครับนะ และสามารถมาตามรอยพวกเราได้นะ ที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับนะ
ทรงกลด ขอบคุณครับขอบคุณน้องเบียร์ทิพย์ด้วยนะขอบคุณครับผม
ครับ ครับผมครับ
จากถิ่นดอยสูงมุ่งมาไกลแสน รักเก่าโดนเขา ดูแคลน จึงมาสู่แคว้นแดนใต้ สั่งน้องดูแม่ บอกแกไม่ต้องห่วงใย ขอจากเพื่อรักษาใจ แผลหายจะกลับมา ที่ดอยเชียงดาวมีเงาภาพหลอนเอาแค่นี้พอนะเบียร์
โอ้โหขอบคุณครับพี่ทรงกฎ
โอ้โห ไม่ได้ร้องนานเสียง
<laughs> โอ้เสียงเพราะเหมือนเดิมครับ
โหนโหนแทบไม่ไหว
<laughs> สุดยอดสุดยอดขอบคุณมากครับ
ครับ
<laughs> ครับว้าว มาแวะร้านกาแฟชรบนะครับสาวงามครับ
ถ้ำเชียงดาวเลยเจ้า
ครับ อ่ะทักทายสาวงามก่อนสวัสดีเจ้าน้องนุกคนงาม
สวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะ
มาอุดหนุนเลยเนาะ
เจ้า
เมื่อคืนหนักไหมจ๊ะ
<laughs> นิดหน่อยค่ะ
<laughs> นิดหน่อยเนาะครับ
เบาๆเจ้า
ปาร์ตี้หมูกระทะนะ
เจ้า
จ้าครับเดี๋ยวขออุดหนุนน้ำสาวงามก่อนนะครับ สั่งเลยเจ้า
คาปูชิโน่กับชาเย็น
จัดไปครับ
ชาไทยร้านนี้อร่อยมากอร่อยสุดๆ
ครับ ก่อนจะเดินทางกันต่อนะมาอุดหนุนร้านกาแฟสาวงามน้องนุกก่อนนะครับ มาแล้วกาแฟชรบสาวงามของเราจ้ะโอ้โหชาเย็นกับคาปูเนาะ
เจ้า ชานม เจ้า
ครับ ก่อนเดินทางกันต่อก็ เดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้าจะมาเที่ยวหาน้องนุกใหม่นะครับนะ
เจ้า
ร้านกาแฟชรบเนาะ
เจ้า
ก็ใครได้ผ่านมาแถวนี้สามารถมาแวะร้านกาแฟชรบของน้องนุกคนงามของเราได้เนาะ
อยู่ทุกวันนะ
เจ้า ตึงวันเจ้า
ชงเองเลยค่ะ
ใช่
รสชาติอร่อยมากขอโทษนะ
ดูตรงนี้โอ้โหครึ่งแก้วแล้วเดี๋ยวหมดแน่นอนเนาะ
ใครผ่านเส้นนี้นะเจ้าร้านน้องนุกก็จะอยู่หน้าถ้ำเชียงดาวเลยเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่ไปเมืองคองเนาะ นักท่องเที่ยวที่ผ่านทางนี้ที่ดูเบียร์ทริปเกาะแวะอุดหนุนน้องนุชได้นะเจ้า
ใช่ ครับ
กาแฟลำแต่แต่เนี่ยมาได้จูราคาดีดี
จ้ะ เอาไว้มาเที่ยวหาใหม่นะเจ้าน้องนุก
เจ้
เจ้า
ไว้เจอกันไหม
า
สวัสดีเจ้าคร
เจ้าดีเจ้า
เจ้าสวัสดีค่ะ
ับ โอ้โห
คนเริ่มมาแล้วนะช่วงนี้